นะคะ
ครับครับ สวัสดีครับ ต่อ แอนด์ บี นะครับ วันนี้ต่อ แอนด์ บี กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคุยกับต่อนะครับ ซึ่งคอนเทนต์วันนี้ที่ต่ออยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อของการพูดถึงการประสบความสำเร็จ เพราะแต่ละคนนะครับมีเรื่องของ บางคนบอกว่า เอ๊ะ ชีวิตฉันไม่ประสบความสำเร็จ ชีบางคนบอกว่าชีวิตฉันเนี่ยโหประสบความสำเร็จมากมายเลย มีเงินมีทองมากมาย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าไม้บรรทัดหรือบรรทัดฐานที่เราใช้ในการขีดกั้นเนี่ยของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ แต่วันนี้ต่อมีแขกรับเชิญพิเศษครับ ก็คืออาจารย์น้อยนั่นเองนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม <coughs> ก็จริงๆต่อ รู้จักกับอาจารย์มาเนี่ยก็น่าจะปีสองปีแล้วที่เข้ามาพบอาจารย์นะครับ
อ่า ครับ
ก็ต่อเองเนี่ยก็ เริ่มจากการที่ รู้สึกว่าอยากจะเข้ามาในวงการปลากัด อยากจะมาเลี้ยงปลากัด
อ่าฮะ
ก็ค้นหามาแล้วก็มาเจอว่าเฮ้ยนี่คือสุดยอดเลยสุดยอดของคนที่มีความชำนาญเรื่องปลากัด
อ่า
อ่าฮะนี่คือสิ่งที่ทำให้ต่อได้รู้จักกับอาจารย์น้อยนะครับ แต่วันนี้ต่อมีคำถามหนึ่งคำถามครับ อาจารย์ว่า ในในปัจจุบันเนี้ยของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ว่าอาจารย์อยู่ในระดับที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยังครับ
ถ้าในเรื่องทำปลา นะ ถ้าในเรื่องทำปลาเนี่ยก็พูดได้ว่า อ่า ประสบความสำเร็จ แล้วก็ อยู่ในจุดที่เรา ยืนได้แล้วนะ ยืนได้ด้วยขาของตัวเองอะไรพวกนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาเขาเรียกอะไร ทำคลิป ทำคอนเทนต์ ทำสารพัดที่จะทำเนี่ย ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับความรู้ แล้วก็ในระหว่างที่มันเป็นความรู้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเห็นไหมเข้ามารู้จัก แล้วก็เข้ามาสัมผัส แล้วก็บางคนก็เขาเรียกอะไรล่ะ เข้ามาเป็นลูกศิษย์ เป็น
อืม
ครูกันอะไรพวกนี้
อืม
นะ นี่ก็ทำอยู่ใน ฟาร์มนี่แหละนะ ทำคอนเทนต์ ทำนู่นนี่นั่นอยู่ในฟาร์ม ถ้าจะเรียกว่าประสบความสำเร็จไหมก็ในระดับหนึ่ง แต่คำว่าประสบความสำเร็จ ของหลายๆคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่อันอันนี้เรื่องสำคัญเลย
นะมันไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าประสบความสำเร็จ หมายความว่าจะต้องมีบ้าน มีรถ มีครอบครัวนู่นนี่นั่น นั่นเรียกว่าประสบความสำเร็จ บางคนก็บอกว่าวันนี้แค่มีข้าวกินมีความสุขนี่ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความสำเร็จเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะ มันไม่เหมือนกันหรอกบรรทัดฐานของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดถามอาจารย์ว่าประสบความ อาจารย์ก็ว่าประสบความสำเร็จนะ ใน รูปแบบที่อาจารย์มีความสุขกันแล้วกัน ในวันนี้ที่ทั้งมีอาชีพที่เป็นอาชีพหลักเกี่ยวกับปลากัดสิ่งที่เรารักกับสองก็คือมีมิตรภาพที่หลั่งไหลเข้ามาจากไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าปลากัดก็คือสิ่งที่เรารักนี่เนี่ย แล้วเราก็ได้มิตรภาพที่ดีด้วย อย่างยกตัวอย่างก็แล้วกัน หนึ่งในนั้นก็คือต่อนี่เองนะที่เข้ามาในวันแรกๆที่เราได้คุยกัน ไอ้ไม้ก็ผ่านทางไอ้โซเชียล ไอ้ไม้ก็
ใช่ใช่
ผ่านทางโซเชียลเนี่ยเราก็คุยกันเรื่องอ่า ทำปลาเลี้ยงปลาจะดูแลรักษาปลายังไงนู่นนี่นั่น แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยก็ถึงขั้น วิ่งจากที่บ้านมาถึงที่นี่เลย ก็ได้เจอกัน แล้วก็เขาเรียกอะไรเรารวมทีมกัน แล้วก็ อาจารย์ได้สัมผัสว่า รู้สึกถึงเขาเรียกอะไรล่ะ ความจริงใจก็ถึงได้คบกันยาวนานมาถึงตรงนี้ นะแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องความสำเร็จถ้าย้อน ย้อนมาหามาที่อาจารย์นะ ถ้าพูดถึงความสำเร็จก็ตอนนี้นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในระดับหนึ่ง
อือฮึ ครับ เพราะอย่างของต่อเนี่ย ต่อมองว่าในในมุมมองของต่อเองเนี่ย ความว่าความสำเร็จของต่อมัน ใช่คนแต่ละคนมีความสำเร็จไม่เท่ากัน
ถูกต้อง
แต่ว่าอย่างของต่อเนี่ย ต่อก็จะมองความสำเร็จของต่อว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ยต่อมีความสุขกับสิ่งที่ต่อทำแล้วหรือยัง
อ่า
ถ้าต่อมีความสุขกับสิ่งที่ต่อทำแล้ว เช่น ตอนนี้ต่อมี หน้าที่การงานนะครับ
อืมฮึ
ต่อมีครอบครัว ต่อมีบ้าน
อ่า
ต่อมีรถ
อ่า อ่า
โอเค แล้วต่อไม่ต้องไปเบียดเบียนใคร แล้วต่อก็สามารถที่จะมีความสุขในแบบของต่อได้
ถูกต้อง
อันนี้ต่อก็มองว่านี่คือความสำเร็จของต่อละ
ถูกต้อง
อ่าฮะ เพียงแต่ว่าความสำเร็จของแต่ละคนน่ะ ต่อก็มองว่าเฮ้ยมันไม่เท่ากันหรอก บางคนบอกว่า <coughs> ฉันน่ะอยากจะมีเท่านี้ แต่พยายามจะไปมองคนอื่นที่เขามี
ก็เอา
มากกว่า หรือบางคนก็ไปมองคนอื่นที่เขามีน้อยกว่า
อืม อือฮึ
ทำให้เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็น้อยเนื้อต่ำใจ
อือฮึ
ว่าเฮ้ยทำไมตั้งแต่ปีใหม่มาฉันรู้สึกท้อแท้เหลือเกิน
นะฮะ
ฉันไม่ได้อย่างที่ฉันตั้งใจไม่ประสบความสำเร็จอันเนี้ยอยากให้อาจารย์ฝากฝากถึงคนเหล่านี้หน่อย
อือฮึ อ่า ฝากถึงคนเหล่านี้ใช่ไหม
ใช่
หลายๆคนแหละนะมันไม่ คืออย่างนี้ <coughs> มุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันนะเสร็จแล้วเนี่ยก็ชอบเปรียบเทียบโดยมองคนนู้นมองคนนี้มองคนนั้นโดยที่ไม่ได้มองที่ตัวเราจริงๆอ่ะควรจะมองมองย้อนกลับมาที่ตัวเราก่อนว่าวันนี้เรายืนอยู่ในจุดไหนเรามีความสุขมากน้อยแค่ไหนละบางสิ่งบางอย่างได้บ้างก็ดีนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันทำให้ใจเรามันไม่ได้สงบสุขนะมันทำให้ใจเรารุ่มร้อนไม่อยากจะมีนู่นนี่นั่น
ใช่
ถ้าอยากจะมีมันก็ต้องลงมือทำนะแล้วก็ทำในสิ่งที่เราเรียกว่าเราชำนาญนะแล้วก็อยู่ในช่องทางที่มันถูกต้องไม่ใช่อยากจะมีแต่ว่านั่งเออแล้วเหยแล้วก็อยากจะมีมันไม่มีได้หรอก เออมันไม่มีได้มันจะมีได้วันนี้คุณต้องอยู่ให้ถูกช่องทางแล้วลงมือทำอย่างนี้มันถึงจะมี
อืม แล้วถ้าเกิดมีบางคนที่เขาบอกว่าเขาพยายามที่คือเขายังหาตัวตนเขาไม่เจอ
อ่ะฮะ
อ่า การที่อาจารย์บอกว่าต้องอยู่ให้ถูกช่องทางแล้วลงมือทำ แต่บางคนเขาบอกว่าเขายังหาช่องทางตัวเองไม่เจอเลยอาจารย์
อ่า
แล้วเขาก็พยายามที่จะลองนู่นลองนี่ลองนั่น คือพยายามที่จะลองมาตลอดเวลา
อือฮึ
แล้วเขาประสบแต่ความรู้สึกว่าเขาทำไปแล้วเขาก็เฟล เขาทำไปแล้วเขาก็เฟล
อันดับแรกเลยคุณถามตัวเองก่อนในสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำวันนี้คุณจริงจังกับมันมากน้อยแค่ไหน มันมีสิ่งที่เขาเรียกว่า ทำเพราะใจรักกับจำเป็นต้องทำเข้าใจไหม
อ่า อ่าฮะ เข้าใจ
ถ้าเกิดเมื่อไหร่เราจำเป็นต้องทำหมายความว่าวันนี้เราต้องออกไปทำงานถึงไม่ได้อยากไปแต่ต้องไปด้วยภาระหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ
ใช่
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าจำเป็นจะต้องทำ กับสองในสิ่งที่เราทำมันด้วยใจเราทำมันด้วยความรักแม้มันจะไม่มีผลประโยชน์ตอบกลับมา แต่เราก็ยังรู้สึกว่าอยากจะทำทีนี้เนี่ยถ้าเรามามองสองอย่างตรงนี้เนี่ย ถ้าวันนี้คุณอยากจะหาเขาเรียกอะไรตัวตนของตัวเองใช่ไหมว่าเราทำไมทำไม่ประสบความสำเร็จเราทำไมถึง ทำแล้ว ไม่เห็นเหมือนคนอื่นเลยคนอื่นเขาทำแป๊บเดียว ไม่เห็นจะต้องออกแรงไม่เห็นต้องทำอะไรมากมายเลยประสบความสำเร็จไปแหละ ไอ้บางคนโหตะเกียกตะกายเต็มที่เลยเหมือนไปไม่
ไป
อย่างนี้ก่อน <coughs> ให้เรามองตรงนี้ก่อนว่าสิ่งที่เราทำมาเราชอบมันไหมเราจริงจังกับมันแค่ไหนถ้าวันนี้เราจริงจังกับมันมากตั้งใจลงมือนะ ค้นคว้าศึกษาเรียนรู้ลงมือทำมีระเบียบมีวินัยอยู่กับมันแบบจริงๆจังๆเชื่อว่าทุกคนทำได้หมดแหละ ทุกคนไม่ใช่เกิดมาแล้วกินข้าวเป็นเลยไม่ใช่ต้องหัดต้องฝึกถูกไหม
ใช่ใช่
ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ ยืนได้หรือเดินได้เลยถูกไหมต้องหัดต้องฝึกทุกคนแหละ เพียงแต่ว่าวันนี้เราจริงจังกับสิ่งที่เราทำมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยคุณลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จคุณลองลองมองตัวเองที่ว่าทำในสิ่งนี้คุณมีความสุขไหม ถ้าเกิดคุณทำแล้วมีความสุขคุณทำแล้วมันจริงจังจริงจังด้วยนะไม่ใช่อ๋อมีความสุขครับทำห้านาทีมีความสุขครับทำสิบนาทีมีไม่ใช่มันต้องจริงจังเข้าใจคำว่าจริงจังไหม ต้องจริงจังกับสิ่งสิ่งนั้นเป็นอย่างมาก ไม่ใช่ อ๋อวันนี้เราทำแล้วอ่ะนั่นเขาเรียกว่าจำยอมต้องทำแต่
อืม
ในสิ่งที่อาจารย์กำลังบอกวันนี้คือต้องจริงใจกับสิ่งที่เรากำลังจะทำวันนี้แล้วตั้งใจทำมันมากๆอย่างนี้
อือฮึ
มันถึงจะประสบความสำเร็จถ้าเกิดไม่ไม่จริงใจไม่ตั้งใจไม่ประสบความสำเร็จและไอ้สิ่งที่เรียกว่าจริงใจวันนี้ถ้าบวกกับเขาเรียกนะบวกกับความชอบของตัวเอง มันจะ เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นแรงบวกมี power เป็นสองเท่ามันก็จะประสบความสำเร็จได้ไวขึ้นอย่างนี้
จริงๆมันก็เหมือนกับการมีพลังบวก
ถูกต้อง
เข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดเรามัวแต่มีพลังลบเช่นอันหนึงที่ตอบว่าคนอาจจะไม่ประสบความสำเร็จไม่ถึงเป้าหมายหรือไม่ถึงเส้นขีดที่เราเป็นบรรทัดของเราเนาะ
อ่า
ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากพลังลบ
นะฮะ
คำพลังลบก็มาจากเช่นอะไรบ้างอ่ะเช่น
ท้อถอยไงไม่ประสบความสำเร็จเกิดอุปสรรคอะไรพวกนี้
อ่ะ เกิดน่ะหนึ่งเกิดอุปสรรค
ถูกต้อง
สองเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นเยอะเกินไป
อ่า
เอาไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยคนนั้นเขาทำแป๊บเดียวเขาก็รวยแล้ว ตัวเองทำยังไม่ได้อะไรเลย อันนี้พอเปรียบเทียบปุ๊บ
เรา เราเข้าถูกช่องทางหรือเปล่าแค่นี้เราอะเรากับเขาอะเราเปรียบเทียบโดยเห็นแค่เปลือกถูกไหมแต่คุณรู้ไหมว่ากว่าเขาจะประสบความสำเร็จเขาตั้งใจมากน้อยแค่ไหน
ก็เลย ใช่ ใช่
วันนี้เขาใช้เวลากับสิ่งที่เรียกว่าประสบความสำเร็จก่อนหน้านั้นไอ้ที่เรามองไม่เห็นนะคุณคิดว่าเขาลงมือทำเท่าไหร่ถึงได้มายืนดูจุดนี้ให้เราเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราบอกว่าอ๋อต้องแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไม่ได้ นั่นมันเป็นแค่เปลือกแล้วเสร็จแล้วเราไปได้ถูกทางเราเข้าใจอย่างเขาหรือเปล่าเพราะว่าคนเราความเข้าใจในแต่ละรูปแบบก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปเขาเรียกอะไรเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเสร็จแล้วบอกว่าคนอื่นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วเราทำอะไรก็ไม่ประประสบความสำเร็จเนี่ยท้อถอยแล้วจะเริ่มท้อถอยแล้วหมดกำลังใจ
ใช่พลังลบมันมาเยอะเกินไป
อ่า มาเปิดมาเยอะเกินไป
เพราะงั้นบางเรื่องครับต่อว่าถ้าเราอยากจะไปสู่เป้าหมายของเราอยากประสบความสำเร็จได้อะ
อ่า
เราต้องพยายามเพิ่มพลังบวกให้ตัวเราเองเยอะๆอาจจะมองว่าถ้าเราทำแล้ว
ถูกต้อง ไปเอามาจากไหนพลังบวก
ก็หนึ่งเลยแต่ว่าทุกคนพลังบวกต้องมาจากตัวเองก่อน
ถูกต้อง
ถ้าเกิดพลังบวกไม่มาจากตัวเองไม่เป็นกำลังใจให้ตัวเองมัวแต่เอาพลังลบเข้ามาจากเสียงรอบข้างจากการไปดูนู่นดูนี่นั่นแต่ไม่เคยกำลังใจตัวเองเลยพลังบวกก็ไม่มี
ถูกต้อง
พลังบวกไม่มีความสำเร็จมันก็ยิ่งมาช้ายิ่งมีอุปสรรคมากขึ้นจนสุดท้ายเขาก็ อ่ะฉันพอแล้ว แล้วก็ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเป้าหมายก็เปลี่ยนไปความสำเร็จมันก็ยิ่งไกลออกไป
อืม ต้อง ถูกต้อง
การที่จะเดินไปถึงเป้าหมายไปถึงความสำเร็จตัวนั้นมันก็ยิ่งช้าไปขึ้นขึ้นไปอีก
อือฮึใช่แล้ว
เพราะงั้นตอนนี้ต่อว่าถ้าเพื่อนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับก็อาจจะลองเอากลับไปคิดว่าจริงๆแล้วไม้บรรทัดตัวเองอยู่ที่ไหน
อือฮึ
แล้วก็การที่จะตั้งไม้บรรทัดของตัวเองได้เนี่ย หันมาบอกกับตัวเองหน่อยว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันอะทำได้
ถูกต้อง
ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย มากไปเปล่า
ทุกคนทำได้หมดแหละ
มากไปเปล่า มากสูงไปไหมอะไรเงี้ยอาจจะ
ค่อยๆตั้งเป้าหมาย
ใช่
ค่อยๆตั้งเป้าหมายทีละนิด
แล้วแล้วแล้วพยายามไปให้มันถึง
ถูกต้อง
อ่าฮะไม่ว่ามันจะนานมากน้อยแค่ไหนแต่เราต้องพยายามฟันฝ่าไปให้ถึงให้ได้เพื่อสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง
อือฮึ ถูกต้องแล้ว
และถ้ามีพลังบวกในวันนี้ ในวันหน้าคุณก็จะไปถึงฝั่งที่คุณอยากจะ ไปให้ถึง
ถูกต้อง
แน่นอนนะครับก็วันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณอาจารย์น้อยด้วยนะครับผมที่มาร่วมกันวันนี้นะครับก็วันนี้เป็นวันครูนะครับก็ยัง
อ่า ครับผม ครับ
ในฐานะที่ต่อเองก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์น้อยคนหนึ่งนะครับต่อก็ขอให้อาจารย์นะครับมีความสุขมี
ครับ ครับ
เขาเรียกว่ามีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ปีนี้ขอให้ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนเลย
อ่า นะฮะ
นะครับช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เอ่อเขาเรียกว่า ไวรัสมันเยอะ
อ่าฮะ
อ่าฮะก็อยากให้อาจารย์มีสุขภาพที่ดี
ครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยครับครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
คร บ อ้าว